เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับหลังนี้เจ้าของขายเองบรรยากาศดีทำเลดี พื้นที่กว้างขวางทีเดียวครับรูปแปลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยงาม ภายในตัวบ้านนะครับสามารถเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวไม่ทรุดโทรมก่อฉาบปูกระเบื้องเรียบร้อยติดฝ้าเรียบร้อย หรือถ้าจะให้สวยก็ทาสีเรโนเวทหน่อยก็สวยเหมือนใหม่แล้วครับ โครงสร้างหลักไม่แตกไม่ร้าว บ้านก็ตามนี้นะครับ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวครับแปลงนี้ห่างจากตัวเมืองเพียงแค่12 กิโลเมตรเท่านั้นเองอยู่บนพื้นที่ดิน169 ตารางวาครับภายในมี3ห้องนอน2ห้องโถงเลยนะครับ2ห้องน้ำ1ห้องเก็บของครับ ตัวห้องกว้างขวางสะอาดทุกห้องหน้าต่างมุ้งลวดเหล็กดัดครบๆด้านหลังก็ต่อเติมมาให้เรียบร้อย สนใจดูสถานที่จริงกันก่อนได้ครับแปลงนี้อยู่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับ ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี เจ้าของขายเองราคาไม่แพงแน่นอนเปิดมาเพียง 1,375,000 บาทนะครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ท่านใดกำลังมองหาบ้านอยู่สายโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันได้พื้นที่เหลือๆตัวบ้านหลังใหญ่กว้างขวางทำเลดี สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ